sw 113 ร่วมด้วยบางรักฟิล์ม ภูมิใจเสนอ ปีสุดท้ายสุดใจครับ ให้เสียงภาษาไทยโดยพันธมิตร
มันมาช้าจังวะ เฮ้ย นี่มึงมึงคงแพ้กูเหมือนทุกปีอะ
โหยอย่ามาคุยเลยถ้าปีแล้วนะกูไม่สะดุดขาตัวเองล้มซะก่อนกูก็ชนะไปแล้วว่ะ
ปีนี้มึงอยากสะดุดขากูแล้วกัน กูกลัวมึงเจ็บ
นายอติรุธทองนุ้ยและนายกุลชัยรัตน์ที่มาโรงเรียนสายในวันนี้ ขอให้มาพบคุณครูที่ห้องปกครองเวลานี้ครับ
โหเป็นไงล่ะมึง มาสายเจอเรียกห้องปกครองเลย
สวยดีแม่งอยู่ดีโดนเรียก
โดนเรียกไปไอติมก็ไม่ได้กินเนี่ย
เออใช่
ว่าแต่เนี่ยไอ้ไอ้มุก ไอ้มุกวิ่งแข่งกับซื้อไอติมเนี่ยมึงคิดเลยอะเนี่ย
เออเอาในฝันมา
โหยบ้า
ก็มึงชอบพี่คนเดียวกูนี่หว่าคือเชอรี่อะทำไมพี่ก็น่ารักเลยเชอรี่
พี่เขาชอบกู
โอ้
อืม
มึงจะแย่งกูหรือเปล่า
เป็นไง โหวิ่งแข่งปีนี้แพ้เลย โอ้ยจะบอกไงพวกนั้นเนี่ยพวกในห้องเนี่ย เดี๋ยวบอกกูชนะอีกแน่กัน
ไม่ เออโอเคโอเค กูยอมกูยอมมึงให้กูยอมมึงให้
ไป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  ไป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 
เฮ้ยอยู่เครียดอีกตั้งนาน ตั้งหลายวัน
อีกตั้งหลายวันเออไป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 
อย่าเครียดปะหาเพื่อนปะ
ค้างกันนิดนึงนะครับสำหรับแก๊งนี้เลยก็คือแก๊งซองเด็กซึ่งถือได้เลยว่าเป็นแก๊งประจำห้องหนึ่งของเราทีเดียวนะครับ ซึ่งประธานรุ่นก็คือพี่แหม่มนั่นเองนะฮะที่ลูกศรชี้เลยครับสุดยอดกินทุกลายครับ เอาเป็นว่าไปรู้จักกับเพื่อนผมกันต่อเลยดีกว่าครับ ไอเนี่ยชื่อไอ้บูม เห็นหน้ามันอย่างนี้ก็เถอะครับมันเป็นถึงประธานนักเรียนเลยนะครับอันที่จริงแล้วมันเป็นหัวหน้าห้องมาก่อนครับแต่พอมันเป็นประธานนักเรียนเนี่ยมันก็เลยต้องสละตำแหน่งหัวหน้าห้อง แต่ก็แล้วนะฮะ ในที่สุดเราก็ได้เจอหัวหน้าห้องที่ดีกว่ามันครับผม สองคนนี้ชื่อยอดไก่ขี้ เห็นอย่างนี้ก็เถอะนะครับมันสองคนเป็นเพื่อนที่รักกันมากเลยนะครับมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ไม่เคยทำร้ายร่างกายกันสักนิดเลย นะครับจากที่เห็นนะครับรักกันมากเลยทีเดียวครับ เฮ้ยไงซะงั้นเรา ไอ้สองคนนี้ฮะไอ้ออฟกับไอ้เชษ เห็นก็เห็นนะครับสองคนนี้เนี่ยเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์เลยนะครับรักความสงบทั้งคู่ครับไม่เคยมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกับใครนะครับ จากกิริยาที่เห็นนะครับก็บอกได้เลยว่าสองคนนี้เป็นเด็กดีนะครับ เนี่ยชื่อเกมพูดไม่หยุดเลย มันชอบบอกว่ามันมีคติประจำใจมันคือ เกิดมามีกรรมตัวดำเสือกหล่อ ไม่รู้จริงหรือเปล่าครับดูกันเองแล้วกัน ส่วนเนี่ยเชป๋า ไม่ต้องบอกอะไรมากแล้วกันครับ มีสมาธิสุดๆกับหนังสือการ์ตูนเท่านั้นนะ <laughs> มีคนตั้งชื่อกลุ่มให้พวกเราครับว่าสพปมสมาพันธ์ปากหมาไม่รู้ตั้งมาได้ไงนะครับเพราะว่าพวกเราเนี่ยออกจะเป็นเด็กดีแล้วก็ไม่เคยที่จะไปว่าร้ายใครก่อนเลยนะครับนอกจากจะมีคนมาทำร้ายเราถึงจะทำร้ายกลับไปเพราะฉะนั้น ไอ้กลุ่มเนี้ยไอ้ชื่อเนี่ยไม่จริงครับผมไม่จริงแน่นอนจริงๆนะ
เฮ้ย เฮ้ยแม่งเหนื่อยใช่ไหมเหนื่อยใช่ไหม
วิ่งทุกวัน
วิ่งทุกปีนะวิ่งทุกปีแพ้เช่นเคย บอกแพ้เหมือนเดิม
ใครใครใครถาม